สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Intel และ Advice แหล่งรวม ไอ ที ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ ณ จุดๆนี้นะครับ ทุกท่านกำลังรับชม OverclockZoneTV นะครับ ณ จุดๆนี้ ตอนนี้เนี่ย ณ จุดๆนี้เนี่ย ทุกท่านก็จะอยู่กับนี่ผมเลยครับ บอทไม่ใช่ครับ นัด MyStery นะครับ ณ จุดๆนี้จะณจุดๆนี้ทำไมนะครับ ก็ตอนนี้ศัพท์นี้กำลังมาแรงนะครับ ก็น่าจะรู้กันดีว่ามาจากใครนะครับ วันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ผมมาพร้อมกับ Notebook ครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็น Notebook ที่มีขนาด บักเอฟมากเลยขนาดใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆนะครับ ต้องการความบึกบึนนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานครบ ตัวนี้เลยครับ อันนี้เนี่ยเป็น Notebook จากทาง Dell ครับ ในรุ่น Inspiron สิบห้า อาร์ ครับ สเปคจะเป็นยังไง ดีไซน์จะเป็นแบบไหนมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ หลักๆเลยนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโลโก้ของ Dell นะครับ สลักอยู่ตรงกลางเห็นชัดนะครับ ตรงนี้ครับ พื้นผิวนะครับ วัสดุที่ใช้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานด้วยความที่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นลายเส้นๆนะครับ ลายปัดเสี้ยนนะครับ เป็นสไตล์ของอลูมิเนียมเขานะครับ สีเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ขอบนะครับ บริเวณขอบของฝาปิดด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เขาจะมีดีไซน์นะครับ เป็นลูกเล่นนะครับ รอบตัวเครื่องเลยนะครับ ด้านข้างครับ มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรมาให้ใช้งานกันบ้าง ก็นี่เลยเริ่มจาก สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ สำหรับเสียบหูฟังไมโครโฟนต่างๆนะครับ หนึ่งช่อง ช่องถัดมาเนี่ย สามช่องนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ทั้ง สาม พอร์ตนะครับ แต่นะครับจะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ สังเกตยังไงนะครับ ด้านบนจะมีโลโก้อยู่นะครับ เป็น เอส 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 เนี่ยคือ Super Speed นะครับ ก็คือ สามจุดศูนย์ นั่นเอง สอง พอร์ตตรงนี้นะครับ ถัดมาครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับสายแลนครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ถัดมาครับ เป็นช่องระบายอากาศนะครับ จะเป็นลมร้อนออกมาบริเวณนี้นะครับ สุดท้ายครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ จุดแรกเลยจะเป็น Kensington Lock ครับ สำหรับล็อกตัวเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็น Optical Drive นะครับ เป็น ดี วี ดี Writer นะครับ แล้วก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ด้านขวานี้ก็จะมีมาให้ หนึ่ง จุด มาดูด้านหน้ากันบ้างครับ ด้านหน้าเนี่ยบริเวณข้างล่างเนี่ยจะมีลำโพง สอง จุดนะครับ ซ้ายขวา นะครับ ตรงกลางครับจะมีช่องสำหรับเสียบ เอ็ม เอ็ม ซี card เอส ดี card นะครับ เป็น card reader นั่นเองตรงนี้นะครับ ตรงมุมตรงนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี บอกสถานะการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟ power hard disk แบตเตอรี่ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi นะครับ เรามาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นผิวที่เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แข็งแรงนะครับ จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ service อะไรบ้าง เรามาดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ การแกะอัปเกรดต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ หรือ ถ้าใครไม่ชัวร์ไม่แม่นนะครับ ไปที่ศูนย์บริการดีกว่านะครับ แล้วแต่ใครใช้ค่ายไหนนะครับ อ่าแกะออกมาแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ส่วนของแรมนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ จะมีสองแถวมาให้เสียบกันนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ Notebook ทั่วไปเนี่ยจะมีแรมสองแถวเนี่ยอยู่ในใน ในช่องเดียวกันนะครับ แล้วก็เสียบขี่กันอยู่ อันนี้มันไม่ขี่กันนะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความร้อนสะสมของแรมนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าแยกส่วนกันอย่างชัดเจน แรมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น หกกิกนะครับ เป็นสองกิกหนึ่งแถวสี่กิกหนึ่งแถวนะครับ ถัดมาครับ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของฮาร์ดดิสก์ นะครับ ก็สามารถถอดอัปเกรดได้ ใครจะใช้เป็น เอส เอส ดี นะครับ หรือเพิ่มความจุของฮาร์ดดิสก์นะครับ ปรับเปลี่ยนก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ยาก ด้านล่างก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เลย สังเกตง่ายๆเนี่ยมันจะนูนๆออกมาตรงนี้นะครับ มีแผ่นยางรองรับนะครับ ดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับปึ๊บ เราก็มาดูความจุของแบตเตอรี่นี่เลยครับ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ หน้าจอครับ อย่างที่บอกเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ขนาดเนี่ย สิบห้าจุดหก นิ้วครับ Resolution จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่ ก็ยุคนี้เนี่ยหน้าจอทัชสกรีนก็รองรับกับ Windows แปด นะครับ ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ โอเค ด้านบนครับก็จะมีกล้องหน้านะครับ เป็นแบบ HD นะครับ built in อยู่ด้านในนะครับ ด้านข้างก็จะมีไมโครโฟนมาหนึ่งจุดครับ ถัดลงมาจากหน้าจอครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดแผงคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นแบบมีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับ เป็นแบบ chiclet นะครับ นี่ แล้วก็มีเมนูภาษาไทยมาให้ใช้งานที่สำคัญตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวใหญ่นะครับ จะมี numpad นะครับให้ใช้งานด้วย ถัดลงมาจากคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็น touchpad นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ Windows แปด ได้อย่างลงตัวนะครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับนะครับ ด้านบนนะครับ ขอบหน้าจอก็จะมีโลโก้อยู่ด้วยนะครับของ Dell สำหรับสเปคนะครับคร่าวๆนะครับ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ที่ใช้นี่จะเป็น ซี พี ยู จากทาง Intel นะครับ เป็น Intel Core ไอ ไฟว์ นะครับ สี่สองศูนย์ศูนย์ ยู ครับ เป็นตระกูลใหม่เลยครับ อย่าง Haswell นะครับ ก็สัญญาณนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในส่วนของ RAM หรือ Memory นั้น ตอนแรกผมได้บอกไปแล้วว่าเป็น RAM ขนาด หก จิกนะครับ ดี ดี อาร์ สาม นะครับ เสียบมา สอง แถว แถวละ สอง กิกนะครับ อีกแถวหนึ่งก็ สี่ กิกนะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ หรือกราฟิกการ์ดนั้นจะเป็น Intel Graphic นะครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ติดมากับตัวของ ซี พี ยู Haswell นะครับ ถัดมาครับ ในส่วนของ Hard Disk นะครับ จะเป็น Hard Disk แบบจานหมุนนะครับ ไม่ได้เป็น เอส เอส ดี แต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ ความเร็วรอบครับ จะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย รอบนะครับ ครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับสำหรับ Dell นะครับ Inspiron สิบห้า อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็ด้วยความที่เป็นตัวใหญ่นะครับ หน้าจอใหญ่ ทัชสกรีนนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ย ถ้าใครที่เป็นสาวกของ Dell เนี่ยจะรู้กันว่าดีไซน์ของ Dell เนี่ยจะมาแบบโค้งมนนิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยมาเนี่ยผมดึงออกมาจากกล่องเนี่ย ผมคิดว่าเป็นตัวเก่าซีรีส์เก่านะครับ ก็แอบสงสัยอยู่ เอ๊ะทำไมส่งตัวเก่ามา จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เขายังคงความเป็น Dell อยู่นะครับ ด้วยความดีไซน์ แต่ว่าสเปคของเขาเนี่ย รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Intel Haswell นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะครบสำหรับ Notebook นะครับ มี numpad มาให้ใช้งานหน้าจอทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็แน่นอนนะครับ อุปกรณ์อะแดปเตอร์ต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับสำหรับผลทดสอบครับ ติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ Overclock Zone ได้เร็วๆนี้นะครับ โอ ซี แซด ปอมเหมือนเดิมครับ เขาพร้อมที่จะ ทดสอบประสิทธิภาพตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Dell ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้ผมได้ unbox ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรา สวัสดีครับ